สวัสดีเพื่อนสมาชิกอันน้อยนิดของผม <laughs> เออ เออ น้อยนิดก็เพราะว่ามันน้อยคนไง <laughs> เออ เออ เพราะว่าบางครั้งเราไม่มีชื่อเสียงทำอะไรก็ลำบากนะครับ เออ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนดังคนเดิงอะไร วันนี้เรามาดูพระกันนะครับ มีเพื่อนสมาชิกก็อยากก็ถามว่าอาจารย์เอาพระเหรียญพระอะไรมาดูมั่ง เอาแต่พระ เอาแต่พระกุพระอะไร <laughs> เพราะผมถนัดพระกุไง <laughs> พระเหรียญก็มี <laughs> เออ วันนี้ก็มานิดหน่อยจับได้อันไหนก็ ก็ ก็เอามานะ มัน มัน อันไหนอยู่ใกล้มือพูดง่ายๆ <laughs> อัน อันไหนอยู่ใกล้มือก็เอามา เออ พระเหรียญ พระเหรียญนี่ก็ เอ่อ ของเราอาจจะ อาจจะไม่เหมือนของเซียน เอ่อ ไม่เหมือนของเซียนนะครับ วันนี้เรามาดูกัน แท้ก็คือแท้เราแหละ <laughs> เซียนเขาเล่นพระอีกสายหนึ่งก็ให้เขาเล่นไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ เออ ไม่เป็นไร เออ บุญวาสนาของคนมันไม่เหมือนกัน อืม อืม วันนี้ผมเห็นคลิปของเซียนใหญ่คนหนึ่ง เขาลงพระ ลงพระมาขาย ลงพระมาสิบ สิบห้าองค์มั้ง สิบห้าองค์ได้อยู่ ที่ ที่ผมตรวจดูน่ะ มีแท้อยู่สี่องค์นะ มีแท้ แท้ผมนะ <laughs> มัน แต่ว่าก็แท้เขาแหละ ของเขาก็ใส่กรอบทองฝังเพชรก็ว่ากันไป แต่ว่าทองมันก็ทองแท้แหละ เพชรก็เพชรแท้แหละ แต่ว่าพระข้างในเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นอยู่ จะเป็นพระไม่ผ่านการปลุกเสกเยอะกว่าครับ ผ่านการปลุกเสกหรือว่าคล้าย เอ่อ หรือว่ามีดวงจิตของผู้สร้างอยู่แค่สี่องค์เองนะครับ วันนี้เราก็ <coughs> มาคุยกันยิ่ง ยิ่งเป็นพระหลวงพ่อกันนะ พระหลวงพ่อกันเนี่ย เอ่อ ของเขาจะมักจะไม่เหมือนของเรา แต่กับของเขาเนาะ เอามาองค์ไหนผม ผมก๊อป ก๊อปแล้วก็ก๊อปรูปแล้วก็ผมจะใช้ดวงจิต เข้าไปเช็คดู เอ่อ เชื่อม เชื่อมดู เออ ไปตรวจดู ใช้จิตไปตรวจดู ไม่แท้ครับ เออหลวงพ่อกันนี่นะมีเจ้าหนึ่งที่เขาบอกว่าหลวงพ่อกันเช่าดีๆอ่ะ <laughs> เออ เออแต่หลวงพ่อกันของผมก็พอมี องค์เนียบๆเลยก็มี <laughs> แต่ผมไม่ได้เอาออกมา เพราะว่าผมผมไม่ได้ค้นนะครับผมไม่ได้ค้น วันนี้เราก็มาดูกัน ศึกษากันร่วมกันไปนี่แหละ <laughs> เออเออพระทุกอย่าง มีพุทธคุณครับมีพุทธคุณ เออ มีพุทธคุณ วันนี้ เราก็คุยกันสัพเพเหระเหมือนเดิม ก็ขอกำลังใจกดหัวตะไคร้มั่งกด หัวกระเทียมมั่งอะไรก็ว่ากันไปเออเดี๋ยวผมขยายนิดหนึ่งก่อนนะครับขยายนิดหนึ่งก่อนไม่อยาก ขยายเยอะหรอกเพราะว่าเหรียญมันใหญ่ อันนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน ยังเอ่อ มีโอ้ยกล้องผมก็ไม่รู้เป็นอะไร มีเพื่อนสมาชิก มา อยากได้ก็เลยเอามาให้ดูแล้วก็ ว่ากันไปแล้ว <laughs> เออเอออาจารย์ เออ หาไอ้ที่ หลวงพ่อเงินจอบเล็กหาที่ ที่มีไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้รอยคีมตัด ให้ผมหน่อยนะแพงเท่าไหร่ผมก็จะซื้อหรอกเขาบอก <laughs> เออแต่ผมก็มีอยู่สองสามองค์ว่า มีคนเช่าไปมั่งครับนี่ เออ รอยคีมยังไงผมไม่รู้จักผมบอก <laughs> ผมรู้จักว่าพระนี่ทันท่านหรือไม่ทัน นี่เขาบอกเป็นรอยคีมนะครับนี่ รอยคีมคีมจับก็ไม่รู้สาเหตุมา เอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานแต่เขาบอกว่าโอ้ยกล้องผมทำไมมันเป็นอย่างนี้ อะ เออ ไม่มีโอกาสให้ดังเลยเห็นไหมครับรอยคีม เออ เขาบอกว่า เขาเขาใช้คีมเนี่ยชีบ ชีบแล้วก็มาตะไบตรงนี้เขาบอกเออเขาอาจจะใช่เหมือนกันแต่ว่ารอยคีมนี่มันมัน มันมันมันไม่มีทุกองค์หรอกครับ อ่ามันมัน มันไม่มีทุกทุกองค์ส่วนมากมักจะไม่ค่อยมี แต่ก็มีสองสามองค์อยู่แต่ว่าเขาก็เอาไปแล้ว <laughs> เออเอาไปแล้วเออ เอาไปแล้ว นี่เห็นไหมครับ พระอยู่ในกรอบ พระรอดเนี่ยผมก็เคยให้ดูแล้วเออ ถ้าเป็นพระรอดที่อยู่ใต้ฐาน อยู่ใต้แท่นบูชาพระนางจามเทวีจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เคยให้ดูแล้ว แล้วก็อยู่ใต้แขนรักแร้ด้านโน้นนะต้องมีเส้นนะครับ เส้นเล็กๆโอ้ยกล้องผมก็เออนี่ เออเออเออก็ยังพอ ยังพอให้เห็นอยู่เห็นไหมครับใต้แขนเออ เห็นเส้นเล็กๆไหมอยู่ใต้แขนครับ เออเออเออ เออนั่น โอ้กล้องโอ้นี่ถ้าเราดูอย่างนี้จะจะจะมองไม่เห็นหรอกครับอืม ตรงนี้ก็อยู่ในกรอบอยู่ในกรอบคือมาแบบนี้ครับ อ่าแต่ จะอยู่ในกรอบ ผมก็ไม่ต้องถอดหรอก ผมรู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน <laughs> เออ เออโอ้ยกล้อง นี่เขี้ยวเสือครับ เขี้ยวเสือเนี่ยดูดี ถ้าเส้นตรงนี้ เส้นจานตรงนี้ถ้าใหญ่ๆนะ ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่หมายถึง ถ้าเป็นเส้นใหญ่ๆ เอ่อเท่ากับปลายมีดหลวงพ่อเดิมหรือว่าอะไรอย่างนั้น ให้ถอยเลยนะถ้า ถ้าเป็นเขี้ยวเขี้ยวเสือครับเออ เขี้ยวเสือเนี่ย เหล็กจานนี่มันจะเล็กมากครับพยายามดู ดูเส้นนี้ให้ให้ดีถ้าเป็น ใหญ่ๆผิดปกติคือ ก็ไม่ถึงกับนั่นหรอก เออแต่ว่าอันนี้มันจะเล็กมากครับเนี่ยเนี่ยรอยจานเนี่ยเราดูรอยจานก็รู้นะครับ แล้วก็พระที่ ปลอมเหมือนที่สุดก็คือนี่แหละ เขี้ยวเสือ <laughs> เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน กับพระกิ่ง ชินบัญชรหลวงปู่ทิมเนี่ย คือไม่สามารถดูด้วยตาเปล่า ออก คือ ยังไงล่ะ เอ่อดูไม่ออกพูดง่ายๆอันอันไหนแท้อันไหนเก๊ครับอันนี้ผมให้ดูเป็นวิทยาทานเฉยๆว่าตรงตรงเล็กอ่ะ ไม่ใช่ ยันกอย่าเล็กนะหมายถึงเส้นเส้นที่กดลงไปนี่จะเล็กอ่าเล็กครับ เล็ก อันนี้ก็เป็น ทรงเครื่องนะครับ อันนี้เราก็ ก็หายากเดี๋ยวผมจะเอาออกมาไลฟ์อยู่สักวัน เออองค์นี้ก็ ยังไม่เจ็บเข้ามีเพื่อนสมาชิกอยากได้ก็ ว่ากันไป ว่ากันไปแล้วนะครับ <laughs> เออนี่ครับพวก แร่ดอกมะขามพวกนี้เห็นไหมครับเออต้องมีนะหมายถึงเออต้องมีต้องมีเออ นี่เห็นไหมครับเออ นี่ ชี้กุชี้ฝุ่นชี้อะไรก็ว่ากันไป ว่ากันไป อืม พระหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อันนี้ก็ จะเอาออกมาไลฟ์อยู่แต่เคยเคยไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเออ บางทีเพื่อนสมาชิกมาหาก็ เออยังไม่ได้เก็บพระเออ วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่า ฝนตกหลายวันแล้ว <laughs> เออนี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย เออนี่ครับ นี่ หลวงพ่ออะไร รู้ก็ว่ากันไป เออ รับประกันว่าพระแท้ ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เอ่อ พระที่อยู่กับ เซียนน่ะ ส่วนมากน่ะ จะ พระ ส่วนมากจะเป็นพระเก๊ คือพูดง่ายๆว่าเป็นเป็น เป็นพระไม่ได้ปลุกเสกใช่ปะเออง่ายๆดีเออ อย่างหลวงพ่อกัน เอ่อหลวงปู่ทิมอะไรอย่างงี้เขาจะจะเล่นเล่นแยกออกไปนะ เล่นแยกออกไปคือเขาคิดว่าแบบนั้นแท้ เซียนเนี่ยท่านก็อย่าไปเชื่อมากคือ เป็นการคือถ้าเขาดูแบบนั้นแท้แล้ว ว่าแท้ ตอนตอนนั้นตอนนั้น องค์แรกตอนนั้น แล้วองค์ต่อมาเนี่ยเขาจะให้เหมือนกันครับ เขาจะให้เหมือนกัน โดยที่ไม่สนใจอะไรว่าถ้ามันไม่เหมือนเก่าแล้วก็ เขาก็จะ ถือว่าไม่ใช่นะครับถือว่าไม่ใช่ อ่ามันเป็นอย่างนั้นอันนี้หลวงพ่อเดิมนะครับเออนี่ พระแท้แท้ยังไง ก็มีดวงจิตของหลวงพ่อเดิม <laughs> ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆเออ อันนี้ หลวงปู่ฟั่นนะครับอ่า อาจจะเป็นรุ่นไหน ก็ยังไม่รู้ <laughs> เออ จะ นี่ผมเคยบอกว่า แต่ก่อนนะผมเคยบอกว่าเงินเงินในยุคนั้นน่ะเนื้อเงินน่ะ มันมัน มันจะคล้ายกันไปหมดครับเงินจะออกเป็นสีนี้ครับนี่เป็นสีนี้เนื้อเงินนะ เออ เนื้อเงินเดี๋ยวผมจะ ให้ดู ให้ดู เอ่อองค์นี้ องค์นี้หลวงปู่สุขครับเห็นไหมครับ เนื้อเงินชนิดเดียวกันคือเงินยุคก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูอีกเหรียญอันนี้หลวงพ่ออะไรเออ นี่เห็นไหมครับ เออ คุณจะดูกี่เหรียญก็ช่าง มันจะ คือเป็นเนื้อเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันพูดพูดให้เข้าใจเนาะเออน่าเห็นไหมครับเออ คือ คือยุคยุคนี้นะยุคไล่ๆกันอันนี้ ศูนย์สี่ปีผมเกิดพอดีเออ อันนี้ก็ปีอะไรไม่รู้เออแต่ว่าไล่ๆกันแหละเออ ไล่ๆกันคือไล่กันนี่หมายถึงว่า เนื้อเงินเนี่ยมันจะมันจะมันจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเอออันนี้ เคยเล่าให้ฟังแล้วหลายครั้งอันนี้ก็ <laughs> เออเออเออ แต่หลวงพ่อกันน่ะจะ มักจะไม่มีเนื้อเงินนะ จะเป็นเนื้อโลหะนำเข้าเลยนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นโลหะนำเข้า หลวงพ่อกันที่เป็นเนื้อทองแดงจิ๊บจิ๊บเลยอยู่ที่ผมนี่ก็มี <laughs> เออเออเห็นไหมครับ นี่ หลวงพ่อกัน เออเนื้อนี้เออ แล้วก็มีหลายเนื้อครับนี่เห็นไหมครับ อืมเวลาดู ดูเส้นตรงนี้นะครับต้องให้เป็นดูกงูคือ คือมันจะเชื่อมต่อกัน มันจะมันจะเชื่อมต่อกันมันจะไม่เป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะครับ นี่เห็นไหมครับ คือ คล้ายๆดูกงูอ่ะมันจะเชื่อมต่อกันเห็นไหมครับ เอ่อแล้วก็ เอ่อที่สำคัญก็คือตรงตรงเลขสอง เดี๋ยวผมจะไอ้นั่นก่อน อันนี้เป็นพระ พระที่ผ่านการปลูกเสกนะเป็นพระแท้แท้ใครแท้เรา <laughs> เออเออ ดูดีๆนะครับสังเกตตรงนี้ก็พอ ตรงเลขสอง เนี่ยตรงนี้ กับตรงนี้เนี่ยอย่าให้เท่ากันครับ ให้มันใหญ่ครับ คือ มันจะเป็นใหญ่ๆเห็นไหมครับตรงนี้แต่ตรงนี้มันจะเป็นเล็กก็จริง แล้วตัวหนังสือพวกนี้ก็เหมือนกันอย่าให้มันคมเล็กครับ ถ้าคมเล็กนะมันเหมือนของเซียน เอ่อเป็นพระที่ไม่ได้ปลูกเสก <laughs> ทำไม พระพวกนี้นะถึงถึงถึงมาอยู่กับมือเรา เพราะว่าพวกเซียนน่ะ เขาเล่นพระ ที่ไม่มีพุทธคุณนะครับเล่นพระที่ไม่มีพุทธคุณอ่าเออ เออแต่ภาษาเซียนก็คือพระเจนี่เห็นไหมครับดูงู เห็นไหมครับมันจะเชื่อมต่อกันทั้งหมดครับนี่ เชื่อมต่อกันเออ มันไม่เป็นเม็ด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 คน ระยะระยะนะ มันจะเชื่อมต่อกันครับมันจะเชื่อมต่อกันเออ งั้นผมก็ไม่อยากส่องหรอกเพราะว่าหนึ่งกล้องผมก็ไม่ค่อยดีเออ เออ ทำไม พระถึงมาอยู่กับมือคนจนๆอย่างพวกเรา เพราะว่า เหตุผลของโลกวิญญาณน่ะมันมัน มันมันจะไม่เหมือนกับโลก เราปัจจุบันผมก็เคยบอกเอออย่าเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาหักล้างอย่าเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาเปรียบเทียบ หรือ ใดๆก็ช่าง ในในในโลกวิญญาณคือเหตุผลมันจะ มันจะคนละอย่างกันอ่าเห็นไหมครับอ่า เหตุผลมันจะคนละอย่างกัน ถ้าท่าน ศึกษา ตามเซียน ก็ไม่เป็นไร เออวันนี้ผมก็ดูแล้ว เออสิบห้าองค์แท้สี่องค์อยู่ <laughs> ยิ่งเป็นสมเด็จโอ้ย ยิ่งเก๊เยอะ <laughs> ของพวกเซียนนะนะ นี่เห็นไหมครับสี่ปุ่ม เห็นไหมครับนี่ สี่ปุ่มตัวนี้จำไว้ดีถ้าถ้าเหรียญบางนะมันจะเป็นปุ่ม ถ้าเหรียญหนานะมันจะไม่เป็นเข้าใจไหมครับนี่ เออ เป็นอย่างนั้นอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญบางนะเหรียญบางเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง นี่เหรียญนี้ก็มีเห็นไหมครับ เป็นเหรียญบางนี่ เนื้อ ทองแดงเถื่อน <laughs> สมัยนั้น แต่ <laughs> สมัยนั้นจะมี ทองแดงเถื่อนนะครับเออ ดูกันไปดูกันไป แล้วคราวนี้ พอเซียนเขาเล่น เล่นพระไม่แท้น่ะ พอเล่นพระไม่แท้น่ะ พระแท้ก็เลย ตกอยู่กับ กับคนธรรมดาอย่างพวกเราครับเออ แล้วพระที่ไม่แท้ของเขาน่ะไปไหนไปหาพวกเศรษฐีเออ พวกเศรษฐีมีเงินที่จะเช่ากันองค์ละล้านสองล้านสี่ห้าแสน เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเออ เออพวกนั้นน่ะบางครั้งอ่ะผมก็พูดอยู่ประจำว่าเงินเขาบางครั้งน่ะ มันมันมันได้มาโดยที่ไม่บริสุทธิ์ เออ จะเช่าของที่ ที่แท้ที่บริสุทธิ์ไปน่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้เออ เขาก็เลย ตกหลุมว่า ต้องไปซื้อกับเซียนแค่นั้นเขาบอกเอออย่าไปคิดอย่าไปคิดเออ เออ คราวนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนั้นพระแท้เลยมาตกอยู่กับพวกเรายิ่งหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมหลวงปู่เก่าๆนะ อย่างหลวงพ่อกันเนี่ยอย่างพวกนี้น่ะ มีแต่ของไม่ผ่านการปลุกเสกครับ ผมรับประกันได้เพราะว่าผมเช็คแทบทุกเหรียญแหละที่เขาเช่า <laughs> เออ เออ เช็คทุกเหรียญ เช็คยังไงอาจารย์อ้าว ก็ เอาดวงจิตเข้าไปอย่างดูเข้าไปเชื่อมดูหาหลวงปู่เอี่ยม เออหาหลวงปู่กันหลวงพ่อกัน เออ นี่อย่างหลวงปู่เอี่ยมเห็นไหมครับ เงิน เงินสมัยนั้นมันจะเป็น เนื้อนี้ <laughs> ถ้าออกจากเนื้อนี้ก็อาจจะมีแต่ว่าผมไม่เคยเห็นนะ ผมไม่เคยเห็น <laughs> ก็อย่างอย่างอย่างหลวงพ่อกันเนี่ย มีผมเนี่ยพูด ก่อนเพื่อนว่า โลหะตัวนี้เป็นโลหะนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะ เพราะว่าใน ในปี ปีที่สร้างเนี่ย มันมันมัน มันจะ ปี สองสี่หกเก้าอะไรเนี่ย คือ ยุคนั้นนะมันจะมันจะไม่มีโลหะอย่างนี้ในประเทศไทย ไม่มีโลหะแบบนี้เข้าใจไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ คือ มันเป็นโลหะนำเข้าเออก็เหมือนกับที่ผมพูดว่า เนื้อเงินเนี่ยแบบนี้เนี่ย คือยุคนั้นน่ะมันจะเป็นแบบนี้ไงมัน มันจะมันจะเออ เงินมันจะเป็นแบบนี้เนื้อเงินโอ้ยพูดพูดยากเออ คุยกันไปคุยกันไป เพราะฉะนั้น พระแท้ถึงมาตกอยู่กับพวกเรา คนจนๆอย่างพวกเรา เออ เพราะอะไร เพราะว่า บางคนบุญวาสนา เห็นแล้วก็ไม่เอาเลย ทำไมถึงไม่เอามันไม่เหมือนของเซียน เออเออ เออถ้าเหมือนของเซียนผมถึงจะเอาเขาบอกเออเออเออมันเป็นอย่างนั้น อืมเห็นไหมครับ เหมือนของเซียนถึงจะเอา ถ้าไม่เหมือนของเซียนไม่เอา เออ เออ เออเยอะอยู่พระเก่าๆอยู่ที่ผมนี่นะเพียงแต่ว่า ผมนะ เออ ไม่ได้ค้นนะ นี่อยู่ใกล้มือเฉยๆที่เอาออกมาเนี่ยหมายถึงหมายถึงอยู่ใกล้มือ ครับเอาออกมา เอาออกมาให้ดู อย่างหลวง หลวงปู่ไข่ก็มีหลายหลายเหรียญนะแบบ เจี๊ยบๆเลยก็มี อ่า เราแท้ไม่หลายจาน เออ เห็นไหมครับหลวงปู่ไข่ หลวงปู่ไข่บางเหรียญ เนี่ยเราพอเราดูรอยจานเนี่ย ยังยังยังใหม่อยู่เลยก็มีเอ่อแบบนั้นเรา เราเราเราก็สามารถดูรู้ได้เห็นไหมครับเออว่าจานเก่าจานใหม่อะไรแบบนี้นะโอ้ยกล้องผมก็ ผมอยากจะส่องนะ แต่ว่า อืม เอ๊ะมันเป็นยังไงฮะ กล้องผมไม่ยอมจับเลย เอ้าไม่ ไม่เป็นไรหรอกเอา เอานี่เห็นไหมครับรอยจานนี่ คือ ต้องต้องต้องให้เป็น เป็นสีเดียวกันกับเนื้อตัวนี้หมายถึงไหมโอ้ยไม่รู้ผมจะพูดยังไงเออนี่เห็นไหมครับ หลวงปู่ไข่ ที่บอกว่าหายากนักยากหนาอยู่นะกับผมก็มีหลายเหรียญ <laughs> ผมยังไม่ เออผมไม่ได้ค้นเฉยหรอกเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เออผมจะทำยังไงเนาะถึงจะ ถึงจะ ส่องส่องส่องได้ เออ ผมอยากให้ ให้เห็นใน เส้นน่ะเส้นน่ะ แบบ อะไรล่ะ เส้นขนแมวอะไรอย่างนั้นนะผมทำไม่เป็นเออ เนี่ยมันจะมันจะเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยเนี่ย เพียงแต่ว่าผมผมส่องไม่ได้ผมส่องไม่ได้ครับกล้องกล้องผมราคาถูก ก็ไม่ถูกนะซื้อร้อยยี่อยู่นะ ซื้อร้อยยี่อยู่ <laughs> เออหลวงปู่ไข่ครับ เห็นไหมครับรอยจาน ก็ต้องให้เป็นเนื้อสีเนื้อรอยที่กดลงไปเนี่ยมันจะไม่ใหม่เออ แล้วเนื้อเห็นไหมครับ นี่ ตะกัวยังไอ้ไอ้ทองแดงแบบนี้น่ะ โอ้ย หายากแล้ว <laughs> เออดูไปเรื่อยๆครับ เสียดายว่ากล้องผมส่องส่องไม่ได้เฉยๆหรอก <laughs> อืมอันนี้หลวงพ่อทองสุขนะครับ หลวงพ่อทองสุข เออ เดี๋ยว เออหลวงปู่ หลวงปู่อะไรนะนี่นี่ หลวงปู่อะไรนะนี่ นี่ขอบ ขอบกระด้งครับขอบกระด้ง เออแต่อันนี้ผมก็ไม่ คือ คล้ายๆคล้ายๆว่า ด้านหลังนี่จะมีสองบล็อกครับพระรุ่นนี้ เออตามที่ผมเห็นนะเออ แต่ตอนตัดที่มันจะคล้ายๆกันแหละ คือ อะไรหน่อยที่เขาพูดกันกระบอกกระเบิกอะไรละ <laughs> พูดพูดไม่เก่งเหมือนเหมือน เหมือนกับพวกเซียนพูดง่ายๆ <laughs> เออ เออ พระเก่าๆอยู่ที่ผมนะเยอะมากครับเยอะมากเพียงแต่ว่า ผมนะไม่ไม่ไม่ ไม่สามารถเอาออกมาให้ดูได้ ทุกเหรียญครับอันนี้จะเป็น หลวงปู่อะไรวัดหลักสี่หลวงปู่ขาวนะครับ นี่ ผมไม่ส่องเฉยๆหรอกถ้าส่องก็ จะรู้เลยครับ นี่เห็นไหมครับรอยบุบตรง ดอกจันตรงกลางเห็นไหมครับเออ เห็นไหม นี่ เส้น โอ้ย มองไม่เห็นหรอกแต่ถ้าส่องมันจะเห็นครับ ผมผมผมไม่อยากอยากส่องเฉยๆ ครับ เราดูตรงขอบนี่ก็รู้นะครับ ดูตรงขอบก็รู้พระบางอย่างนะครับ เออ เพราะฉะนั้นพระแท้นะพระแท้นะ ก็เลยมาตกอยู่ที่เรา เขาเล่นพระไม่แท้กันนะครับเล่นพระไม่แท้กัน เออไม่ไม่แท้ก็คือไม่ผ่านการปลุกเสกอะไร ในอย่างหลวงพ่อลุงเห็นไหมครับพวกเส้นอะไร หนวดกุ้งหนวดแมวหนวดอะไรที่เซียนก็พูดกันนะผมส่องไม่ได้เฉยๆ เออเห็นไหมครับ เออ เห็นไหมอ่า เดี๋ยวผมจะเอาพระ อันนี้ เป็นกิ่ง หลวงปู่ทิมนะครับนี่แหละที่ผมบอกว่า พระชุดนี้เนี่ย ปลอมเหมือนที่สุด กับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เออสองอย่างนะครับสองอย่างนี่ปลอมเหมือนมากอ่าปลอมเหมือนมากครับ ปลอมเนี่ยโอ้ยดูไม่ออกครับดูไม่ออก อ่าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราคนจนก็สามารถมีพระแท้ได้ อันนี้กิ่งปวเรศนะครับกิ่งปวเรศองค์นี้ผมไม่ได้เก็บเข้า เหตุผลเพราะว่าผมใช้ ทำน้ำมนต์ทำน้ำมนต์กินบางวันนะฮะ <laughs> ขี้เกียจเก็บเข้า นี่เห็นไหมครับ กิ่งปวเรศ เวลาทำน้ำมนต์ผมก็กับพระสมเด็จ <coughs> นี่องค์นี้ นี่ องค์นี้เห็นไหมครับ แช่น้ำบ่อย <laughs> เวลานั้นก็ทำกิน เออ พระเก่าๆอยู่กับผมเยอะแยะนี่เห็นไหมครับ เออเป็นพระอ่า เออนั่นเออ ขุนแผน เออ ขุนแผนอยุธยานะครับ นี่เป็นแบบนี้เออ เออให้ดูบ่อยแล้วพระพวกนี้ เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับสวัสดีครับ